สุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอย
สุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอย
จนเหงื่อพี่ย้อยโทรมกาย
เหงื่อพี่ย้อยโทรมกาย
ปากพี่ตะโกนกู
พี่ตะโกนกู
เปลี่ยนคีย์ทำไมอ่ะ ถึงยอดชูเพื่อนร่วมตาย
ถึงยอดชูเพื่อนร่วมตาย
ร้องเพี้ยนมาก ไม่รู้ว่าเจ้าจมหาย
ไม่รู้ว่าเจ้าจมหาย
ลอยไปแห่งใดเล่านาง
ลอยไปแห่งใดเล่านา
เฮ้ย ฝากไว้ด้วยนะครับ กับบ้านนี้มีไรอันนะฮะทางช่อง YouTube นะครับ ฝากไว้ด้วยก็จะมีคลิป เรียกว่าเบื้องหลังเบื้องหลังดีกว่านะฮะมาฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ครับ